เรื่อง มโนธรรม มโนธรรม เปลี่ยนความแค้นให้เป็นการให้อภัย มโนธรรม เปลี่ยนความริษยาให้เป็นมุทิตา มโนธรรม เปลี่ยนความโลภให้เป็นความรู้จักพอ มโนธรรม เปลี่ยนความอกตัญญูให้เป็นความกตัญญู มโนธรรม เปลี่ยนความเนรคุณ ให้เป็นความสำนึกในบุญคุณ มโนธรรม เปลี่ยนความขี้เกียจให้เป็นความขยัน มโนธรรม เปลี่ยนความไม่รู้กาลเทศะ ให้เป็นความรู้กาลเทศะ มโนธรรม เปลี่ยนความทรยศให้เป็นความจงรักภักดี มโนธรรม เปลี่ยนความเห็นแก่ตัว ให้เป็นความมีน้ำใจ มโนธรรม เปลี่ยนความมีอคติ ให้เป็นความยุติธรรม มโนธรรมเหมือนหางเสือที่คอยประคับประคอง ให้มนุษย์ไปในทิศทางที่ดี ที่ถูก ที่ควร มโนธรรมเป็นสิ่งที่อยู่ในใจทุกคน สำหรับคนที่กิเลสหนา อำนาจของกิเลสก็จะปิดบังมโนธรรมไว้ ต้องรอจนเหตุสมควรแก่ผล มโนธรรมจึงแสดงตน ขณะใดที่จิตมีพลัง ขณะนั้นมโนธรรมจึงแสดงตน ขณะใดที่มโนธรรมแสดงตน ขณะนั้นกิเลสย่อมพ่ายแพ้ไป